อ้าวอืดออกแล้วออกแล้วลูกออกแล้ว ออกแล้วเร็วๆ อ้าวอืดอืดเข้าเร็วเอาเร็วๆออกหน้าหน้าออกมาแล้วพ่อ
โอ้โหมันเป็นขี้มาสอง แม่จ๋า
อืด
แล้วมันก็เป็นขี้ด้วย
เออ ลุ้นเร็วๆผู้เมีย
ป้า
ออกง่ายๆลูกแข็งแรงอืด
ควายเป็นขี้ด้วย
อื ดเร็วๆออกมาแล้ว อืด อุ้ยขาใหญ่อยู่ อุ้ยขาใหญ่เลยอืดออกเร็วๆลูกออกแล้ว
ขามันออกเฉย
คลอดง่ายๆลูก เอาอืดเร็วๆอืด อืดโอ้ยยังใหญ่เลยหัวยังใหญ่เลย
ๆตัวอย่างดัง
อุ้ยหัวยังใหญ่เลย โอ้ยหัวยังใหญ่เลยว่ะ โอ้ยออกแล้วเร็วๆโอ้
หูน่ารัก
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกแล้วโอ้บักใหญ่แล้วโอ้ยยังใหญ่เลย โอ้ยผู้หรือเมีย ผู้ตะละมัง
ตัวเมียเนี่ยกูบอก
อ้าตัวเมีย ตัวเมีย โอ้ยตัวเมียโอ้ยยังใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
my god
โอ้ยตัวเมียเฮ้ย วางปากเข้า
แล้ว
เฮ้ยตัวยังใหญ่เลยว่ะ
ดูตา
ตัวเมีย โอ้ใหญ่เนาะ โอ้ยใหญ่เลย
แรกคลอด
เฮ
แรกคล้อดประมาณ1.20
ย
เมตร
เฮ้
เรียกป้าเลยหนูอ่ะหนูได้
ย ลุ้น <laughs>
ป้าได้ลูกเนี้ย
ฮะ
เลือดอาบเลย
ออกง่ายออกง่ายโอ้เช็ดเขาตีเช็ดหน้าเข้าเอาฟางเช็ดเข้า
ใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่เลย
ใหญ่เนาะ
อืม
ตัวน่ารักอ่ะ
อย่างใหญ่เลยโอ้ยฮะ
อย่างดำ มันอย่างดำอ่ะ
ฮะ
หัวโหนกดีจังเลย
ดำดำเหมือนแม่มันไง
ทำไมแม่มันสีดำ
ตาแต้มแก้มจ้ำโอ้ยเห็นชัด อุ้ยแก้มชัดเลยอะ
แต่ว่า
ตัวเมีย
แต่หนูอยากให้มันเป็นสีขาว
อยากให้เป็นอะไรนะตั้งชื่อเดฟแม่ชื่อนุ่นลูกชื่ออะไร
สีขาว
ลูกชื่ออะไร มีนุ่นมีโบ
มีนุ่นมีโบอะไรอะไร
มีอะไรอีน้อง
เจนเนี่ย
ไม้
ไม่เอาไม่เอา
แหมตะนงนี่มาไม่ทันเลย
ป้าถามหนูได้ตั้งชื่อ
หืม
อย่างใหญ่เลย
มันว่างูสามตัวรวมได้จะเป็นชานมไข่มุก
โอ้โหชาไข่มุกชานมไข่มุก
ใช่